นี้จำได้ป่ะ จำได้ป่ะเอารูปนี้มาวาดให้ดูว่าเฮ้ย oil มัน look bullish นะตั้งแต่ตอนที่มันยังต่ำกว่าเจ็ดสิบอยู่เลยแล้วมันทำกราฟนะผมก็เอากราฟรูปนี้มาให้ดูนะฮะว่าเจ๋งเป้งนะฮะ เนี่ยเจ๋งเป้งเลยนะฮะทำรูปเองเป็น diamond นะฮะ ก็เหมือนว่าจะอยากจะขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นจริงนะโอ้โหตอนนี้ขึ้นกระจุยเลย นะครับนะก็เท่ากับว่าเรามาได้ก่อนการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับเริ่มกลับมา top form กับเขาบ้างแล้วนะฮะผมนะฮะ หลังจากที่ยุ่งๆมาหลายเดือนนะครับ น้ำมันเริ่มมานะครับทีนี้ถ้าน้ำมันมาอะไรจะตามมาครับเขาก็บอกว่าย้อนเวลากลับไปดูนะครับ เอากราฟน้ำมันเปรียบเทียบกับตัว ห้า year break even rate break even rate ก็เปรียบเสมือนเป็นแบบ ตัว ตัวตัวตัวคาดการเงินเฟ้อนะครับอ่าเป็นตัวการคาดการเงินเฟ้อนะครับ break even inflation นะฮะเป็นการคาดการเงินเฟ้อ ระยะยาวห้าปีเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วห้าปีก็ไม่ break even ห้า ห้า year ถือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นการคาดการเงินเฟ้อระยะยาวมากนะครับ มันสอดคล้องไปกับทิศทางราคาน้ำมันแต่ถ้าเกิดราคาน้ำมันพุ่งขึ้นนะเขาเดากันว่าความซวยจะมาเยือนนะฮะ ถ้าราคาน้ำมันเริ่มกลับมาพุ่ง มันกำลังสะท้อนว่า เดี๋ยวขอปากกาก่อนน้ำมันคือเส้นสีขาว อีกตัว break even inflation มันอาจจะกลับมาแล้วถ้า break even inflation กลับมามันเป็นหนึ่งในมาตรวัดที่เฟดเขาใช้ดูไง โดยเฉพาะตัว five year five year forward inflation ของเฟดเนี่ยมันต้องต้องขึ้นตามราคาน้ำมันแน่ๆ นั่นหมายความว่าเฟดเองอาจจะต้องเกิดความกลัวเรื่องเงินเฟ้ออีกครั้งหนึ่งอีเรื่องการคงดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยเนี่ย อาจจะไม่เกิดขึ้นนะอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยรัวๆไปอีกก็ได้นี่คือความน่ากลัวที่เขาบอกว่ามันรออยู่นะฮะถ้าราคาน้ำมันมัน rebound ขึ้นไปอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้มันยังแค่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับมันยังไม่ได้อะไรมากก็อย่าไปกลัวมากจนเกินไปคำถามคือน้ำมันขึ้นเราก็มันขึ้นด้วยสาเหตุอะไรบ้างในตอนนี้นอกจากเรื่อง backwardation นะครับ ผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่าผมก็ชี้แล้วว่า มันเริ่มมีเรื่องของ strategic Petroleum Reserve หรือไอ้คลังน้ำมันดิบคลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์ของอเมริกามันต่ำที่สุดในรอบหลายปี ทรงเนี้ยยังไงอเมริกามันก็ต้องซื้อคืน ใช่ไหมผมเล่าให้ฟังที่เขาใหญ่ไงอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องซื้อคืนแล้วปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยมันซื้อคืนจริงๆ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อคืนมาประมาณหกล้านบาร์เรล นะครับผมก็มาฉายภาพให้ฟังไปเมื่อวันจันทร์ใช่ว่าพอซื้อคืนทรงเนี้ย <coughs> มันมาแล้วไงแรงซื้อจากแปลว่า demand มันเริ่มเกิดขึ้นจากฝั่งอเมริกาต้องซื้อน้ำมันกลับนะครับ อย่างที่สองเนี่ยซาอุซาอุดีอาระเบียก็ขยายระยะเวลาในการลดกำลังการผลิตแบบสมัครใจเพิ่มนะครับรัสเซียเองเนี่ยก็ตอนนี้ผลผลิตอ่ะมันน้อยลง เขาบอกว่าการที่ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ฟ้องได้ชัดแล้วอ่ะว่าตอนนี้ output จากรัสเซียมันมีน้อยละ เอออาจจะเริ่มติดปัญหาอะไรบ้างบอคอแตกนะแต่น้ำมันมันไม่ได้ท่วมตลาดเหมือนอย่างที่ในช่วงที่ผ่านมา น้ำมันเริ่มน้อยรัสเซียจากรัสเซียก็เริ่มน้อยลง ยู เอ อี แม้ว่าจะประกาศว่าก็ไม่ได้จะลดกำลังการผลิตเพิ่มอะไรตามซาอุนะครับแต่ก็ยังลดกำลังการผลิตตามแผนเดิมอยู่ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เขามาเล็งกันว่าฝั่ง demand ฝั่งความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันกำลังสูงขึ้นซึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ป่ะว่าหนึ่งใน key ที่จะทำให้ ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันสูงขึ้นก็คือมันเป็นช่วงหน้า driving season ของอเมริกา ความต้องการใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยมันสูงมากแล้วราคาเราสังเกตได้จากอะไรราคาสังเกตได้จากราคาเบนซินในอเมริกาตอนนี้มันปรับเพิ่มขึ้น spread ตัวเบนซินเทียบกับน้ำมันดิบอะมันสูงขึ้นนะค่าการกลั่นมันสูงขึ้นขึ้นมานะครับ ถ้าอารมณ์แบบนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยยังไงมันก็น่าจะไปได้มันมีประเด็นให้กระตุ้นเรื่อง demand ขึ้นมาแล้วล่าสุด ประเด็นกระตุ้นเรื่อง demand เนี่ยมันมาจากฝั่งจีนเพราะตอนนี้เขาเริ่มเล็งแล้วว่าไม่ไหวแล้ว ถ้าจีนรัฐบาลจีนยังไม่ออกมาตรการอะไรเพิ่มอีกนะตายแน่นอนโดยเฉพาะภาคสังหา เขา survey survey กันหมดแล้วเนี่ยนะฮะดูตลาดตอนนี้แล้วมันดูแย่มากยังไงก็ต้องมีมาตรการกระตุ้นออกมา ฉะนั้นความคาดหวังเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนจะออกมาจริงหรือไม่ออกมาจริงไม่รู้นะฮะแต่ความคาดหวังตรงนี้เนี่ยมันจะดึงให้ราคาน้ำมันในระยะสั้นเนี่ยขึ้นไปก่อน ผมก็บอกแล้วว่าถ้าทรงมันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเรามาวางกลยุทธ์ในบ้านเราเนี่ยเฮ้ยเราต้องทำยังไงเราก็เน้นไปที่กลุ่มอะไรกลุ่มพลังงานนี่แหละง่ายๆใช่ป่ะเพราะตลาดหุ้นไทยมันโบราณอยู่แล้วนะครับเจอจังหวะแบบนี้คุณอย่าปล่อยให้มันพลาดนะฮะก็ต้องเน้นไปที่ กลุ่มพลังงานเช่นปตท ปตทสผหรือจะเอาลงกันก็ได้ท็อปบางจาก เอส พี อาร์ ซี ก็ได้พวกเนี้ย ทั้งมวลที่เมื่อกี้ได้พูดไปเนี่ยมันคือจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยและจ่ายดีด้วยโดยเฉพาะโดยเฉพาะปตท จ่ายอย่างดีนะถ้าเกิดคุณเก็บไว้อะมันมีความได้เปรียบนะในเรื่องของราคาน้ำมันไหนจะมีเรื่องของเงินปันผลอีกถ้าเกิดคุณจะเอาให้มันวิ่งตามราคาน้ำมันจริงๆคุณไปเอาปตทสผไปเลย นะคุณก็ไปเอาปตทสผไปเลยนะครับวิธีการก็คือคุณก็สามารถเล่นอะไรเมื่อวานผมบอกแล้ว เล่นไปที่สผ นะนะครับพี่เทพนะครับ เนี่ย เมื่อวานก็เริ่มบวกขึ้นมาแล้วนะครับหรือยังไม่บวกว่านะครับสผว่ายังไม่ค่อยบวกนะ เล่นไปเลยนะครับเอาตัวไหนดีเอาตัว พี ที อี พี สี่สิบเอ็ด ซี สองสามหนึ่งหนึ่ง เอ ไปเลย Time ดี เค น้อยดีนะครับโหแล้วราคาดูดิ ราคาต่ำบาทด้วยนะครับ Effective Gearing ก็ไม่ได้โหดมาก Sensitivity ก็หนึ่งโอ้โหโอเคแบบนี้จัดไป นะครับเอา ดี ดับเบิลยู ของสผไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับเห็นป่ะถ้าเกิดใครได้คอไว้เมื่อวานก็วันนี้ก็ได้ตังค์แน่ๆเพราะว่าเปิดมามันก็เปิดโดดตามราคาน้ำมันแง่นะครับนะนะครับก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องปตท ปตทสผก็ถือกันต่อไปยาวๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหุ้นในอเมริกา มันก็เมื่อวานก็ชุดขึ้นมานะครับอีกวันหนึ่งนะครับอ่าเราก็ยิ้มหวานทันทีไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี นะครับเมื่อวานดาวโจนส์บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ดาวโจนส์บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอส แอนด์ พี บวก ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นจีนหุ้นฮ่องกงเช้าวันนี้เปิดมาบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นจีนยังไม่ได้ขยับนะฮะฉะนั้นแต่หุ้นจีนวันนี้ก็เป็นบวกอยู่แล้วฉะนั้นแล้วเมื่อวานเราเน้นไปที่อะไรบ้าง long call ในหุ้นอเมริกาทั้ง NASDAQ เอาขอไป NASDAQ ผมไม่ได้ long call ผมให้ long call ไปในดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ใช่ป่ะได้ตังค์แน่นอนละ อย่าบอกว่าไม่ได้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ยังไงคุณก็ต้องได้ตังค์นะครับ หุ้นจีน เอ็ม ซี เอ นะครับ เอ็น ซี เอ ห้าสิบ คุณก็ต้อง long call เมื่อวานมาคุณก็ต้องได้ตังค์ในวันนี้ นะครับเมื่อวานก็ควรได้ตังค์ด้วยนะครับบาบาเอยอะไรเทนเซ็นเอยก็ควรต้องได้ตังค์โอ้โหช่วงนี้ผมกลับมา top form อีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่ามันไม่ปังเพราะว่าคนไม่ค่อยดู <laughs> ยอดคนดูน้อยลงนะฮะ หลังจากที่หลังจากที่เงียบๆไปว่าผมไม่ค่อยได้เล่นอะไร ดี ดับเบิลยู มามากแล้วแต่ช่วงนี้กำลังกลับมาบูมเพราะมันมีโอกาสที่เห็นได้ชัดไงเลยมันเลยน่าเล่นผมไม่ค่อยอยากจะเชียร์ทุกวันมัน มันก็พาเจ๊งทุกวันสิมันต้องรอจังหวะแบบดีๆจริงๆอ่ะมันค่อยมาเชียร์นะครับอ่า นะครับก็กลับมาที่หุ้นอเมริกานะครับว่าไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นมาด้วย เอ่อหุ้นเนี่ยนะครับขึ้นมาด้วยพวกหุ้น Magnificent นะครับอ่านะครับก็คือ พวกขึ้นมาแค่หุ้นไม่กี่ตัว นะครับขึ้นมาด้วยหุ้นแบบว่าแค่เจ็ดตัวนะครับเช่น Meta Google เอ่อ Meta Alphabet Amazon Microsoft Apple Nvidia Tesla เนี่ยขึ้นมาแค่ได้เจ็ดตัวเนี่ยถ้าเทียบกันตั้งแต่ต้นปีแล้วอะครับเขาไม่ได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะจริงๆแล้วน่าจะเทียบมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Market Cap นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหหุ้นอื่นๆเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบริษัทเนี่ย Market Cap อ่ะมันเพิ่มขึ้นมารวมๆกันแค่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า เจ็ดแสน กว่าล้านเหรียญนะฮะแต่ถ้าเกิด อี เจ็ด ตัวใหญ่ในอเมริกาเนี่ย Market Cap มันเพิ่มขึ้นถึง สามจุดเก้า ล้านล้านเหรียญโอ้โหความต่างนะฮะ แปลว่าไอ้หุ้นเจ็ดตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมากกว่าบรรดาหุ้นสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบริษัทเนี่ย โอ้โหเกินกว่าห้าเท่าอ่ะ เกินกว่าห้าเท่านะครับ แปลว่ามันกำลังเป็นฟองไหมมันกำลังกระจุกตัวไหมการหุ้นขึ้นของสหรัฐก็ต้องยอมรับว่ามันกำลังเป็นฟองสบู่ นะครับแล้วภาพนี้ก็จะยิ่งชัดนะครับว่า Market Cap อ่ะของบรรดาเจ็ดหุ้นใหญ่ตอนนี้เจ็ดหุ้นนะ มันกินเป็นประมาณเท่าไหร่ของทั้งหมดอะครับมันกินเป็นประมาณทั้งหมดก็คือ เนี่ยกินอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งตลาด ถือว่าเป็น Market Cap ที่ New High นะฮะเปอร์เซ็นต์ Market Cap ของสิบ สต็อกแรกอ่ะ สิบตัวใหญ่ใน เอส แอนด์ พี ซึ่งไอ้สิบตัวใหญ่เมื่อวานเราก็คุยกันแล้วใช่ป่ะว่าเห็นป่ะ เมื่อวานเราคุยกันแล้วว่าโอ้โหมันให้ผลตอบแทนดีมากเลยสิบตัวแรกในอเมริกา นะครับพวกเนี้ย Apple Microsoft Alphabet Amazon Nvidia Tesla Meta Berkshire อ่า Berkshire นะครับ Visa นะฮะเดี๋ยวนับก่อน อ่าเนี่ย เจ พี Morgan เนี่ย พวกนี้กิน Market Cap เนี่ยนะฮะสิบตัวรวมกันเนี่ย มันถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอ่ะ แต่ว่าตลาดมันตลาดมันค่อนข้างเปราะบางนะฮะเอาจริงๆ คือถ้ามันแบบว่าพร้อมเพรียงกันก็แบบว่ามันใหญ่พร้อมๆกันหมดก็โอเคแต่นี้มันขึ้นอยู่กับไม่กี่ตัวถ้าไม่กี่ตัวนั้นมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยตลาดมันก็คว่ำนะฮะแล้วลองดูนะว่า Market Cap มันใหญ่ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดไปดู earning อ่ะส่วนแบ่ง earning ของ อี สิบ บริษัทเนี้ยมันคิดออกมาเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เออคือ earning กับขนาด market cap อ่ะมันไม่สอดคล้องกัน มันก็สะท้อนว่าอีหุ้นสิบตัวเนี้ยมันแพงมากในตอนนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ